สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำแกงส้มนะคะ ก็เอาน้ำใส่กระทะ แกงส้ม ผักกาดหัวนะคะ ใส่ปลาทูกับกุ้งสด ตอนนี้เราก็เอาน้ำใส่กระทะนะคะ เราจะละลายพริกแกงก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดดีๆ ใส่อีกหน่อย ใส่เยอะๆไปเลย น้ำเดือดเราก็เอาตักน้ำนะคะ ขึ้นมาละลายพริกแกง ในพริกแกงนี้ พริกแกงส้มนี้ก็มีกระชายอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็กะปิ แล้วก็เนื้อปลาทูค่ะ ตำผัดปลาทูนะคะ เป็นน้ำแกงส้ม แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูลงเนี่ย พริกแกงลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ น้ำปลาไป1ทัพพีค่ะ เราก็ใส่ผักกาดหัวลงไปนะคะ เอาไปต้ม เอาไปแกงเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเลยนะคะ 2ทัพพี รอให้เขาเดือดดีๆก่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ผักกาดหัวนี่เขาแข็ง ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บไป1ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ กลับหน่อยนะคะ ชิมน้ำแกงนิดหน่อย ใส่น้ำมะขามไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือนะคะไปนิดหน่อย รอต้มสักพักนึงก่อนนะคะ ต้มให้ผักกาดหัวของเรานะหรือหัวไชเท้าเนี่ยเขาสุกดีแล้วเราจะเอาขึ้น ลองชิมน้ำแกงใหม่ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่า กุ้งตัวใหญ่ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มแล้วก็มีรสหวานตาม รสเข้มข้นค่ะ แล้วเราก็ปิดกระทะเลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ แกงส้มผักกาดหัวนะคะ กุ้งปลาทูของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ